สวัสดีค่ะ จากร้าน ที เจ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันพุธก็จริงเป็นวันหยุดร้าน แต่คุณลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เนื่องจากคุณลูกค้าจะเดินทางไกลช่วงปีใหม่เนาะเรามีแจ้งไปแล้วว่าในคลิปว่าเราปิดทุกวันพุธแต่คุณลูกค้าที่จองมัดวางมัดจำไว้แล้วและสะดวกเป็นวันนี้จริงๆ เรายินดีเปิดให้บริการนะคะ แต่ขอเป็นลูกค้าที่มัดจำและตกลงเรื่องสินค้าเรียบร้อย นัดเวลาให้ชัวร์นะคะ เราก็จะเปิดให้เหมือนช่วงนี้ก่อนปีใหม่ก็เข้าใจนะคะ ลูกค้าบางท่านเพิ่งจะหยุดงานเมื่อวาน สะดวกเป็นวันนี้ ต้องเข้ามาติดตั้งวันนี้ก่อนจะเดินทางกลับต่างจังหวัดอ่าแล้วเข้าใจร้านต้นยางยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ คุณลูกค้าขับรถนิสสันนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้มาจัดเป็นล้อ Nissan X-Trail ขอบ สิบแปด บอกเลยว่า X-Trail ขอบ สิบแปด หายากนะ เพราะว่าจำนวนคนที่ออกรถรุ่นนี้น้อยทำให้เราหาล้อตัวนี้มาให้ลูกค้าค่อนข้างยาก แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจจริงๆ เราจะหามาให้ค่ะนี่เลย X-Trail ขอบ สิบแปด จับคู่กับยางโตโย สองสาม ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยเดี๋ยวมาดูสีล้อพร้อมๆกันนะ เป็นล้อสภาพไม่มีรอยเลยนะคะ จับคู่กับยางโตโยที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ คุณลูกค้าท่านไหนขับรถ Nissan X-Trail อยู่ต้องการเปลี่ยนจากขอบ สิบเจ็ด เป็นขอบ สิบแปด ต้องการให้รถดูดุดันขึ้น ดูทันสมัยหรือดูสปอร์ตมากขึ้น ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีล้อเดิมทุกรุ่นจำหน่ายค่ะ ร้านเราอยู่ตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลนะคะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือก่อนถึงร้านอาหารทานทะเลค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนสะดวกเข้ามาโทรเข้ามานะคะ แจ้งว่าต้องการดูล้อตัวนี้หรือขับรถยี่ห้อนี้ มีงบประมาณเท่านี้ต้องการขอบเท่านี้ แจ้งค่ะ เราจะได้จัดหาล้อที่ถูกใจคุณลูกค้าได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกเข้ามาโทรเข้ามาค่ะ จะคุยกับคุณอ๋อง เฮียต้นหรือคุณก๊อฟตามรายละเอียดจะอยู่ภายใต้คลิปเลยนะคะ แต่ ไม่สะดวกเข้ามาโทรมาสอบถามเราส่งรูปภาพยืนยันให้จนตรงความต้องการของคุณลูกค้า เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าอยู่ในแถบกรุงเทพหรือปริมณฑลเรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้โบขอลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ